สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ มาเจอกับการก็จะเจออะไรง่ายๆได้ที่บ้านค่ะ <laughs> ค่ะ วันนี้การจะมาชวนเพื่อนๆทำไข่ลวกร้านกาแฟนะคะ แบบร้านกาแฟ ไข่ลวกแบบไทยๆนะคะ รอบนี้ก่อนอื่น นี่เลยค่ะ มีหม้อใส่น้ำตั้งไฟนะคะ วันนี้การมีไข่ลวกมาให้เลือกแบบหลายระดับเลยค่ะ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยค่ะ วันนี้การจะลวก3ใบนะคะ3ใบ3ระดับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละระดับหน้าตาจะเป็นยังไง อาหารเช้าง่ายๆนะคะ เพิ่มพลังให้กับทุกคนในบ้าน บ้านไหนมีเป็นนักกีฬาเงี้ยค่ะ นักวิ่งนักปั่นอย่างเงี้ย โอ้เด็ดเลยค่ะ เพิ่มพลังกันไป คนที่บ้านการมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาจะปั่นจักรยาน ก็ถามว่าเวลาปั่นปั่นไปไหน เขาบอกว่าปั่นไปกินไข่ลวก กินไข่ลวก กินไข่ลวกกับโกปีอย่างนี้ การจะตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ ให้น้ำร้อนเดือดเลยค่ะ เดือดเดือดไปเลยค่ะร้อยเป็น100 องศาค่ะ เนี่ยค่ะ เดือดพล่านอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดือดประมาณนี้นะคะ การจะต้มน้ำกะปริมาณน้ำคือน้ำอ่ะท่วมไข่เลยนะคะค่ะ ประมาณนี้นะคะ การจะปิดแก๊สลงเลยค่ะมาเสร็จแล้วการก็จะเอาไข่เนี่ยค่ะ หย่อนลงไปเลยค่ะ แช่ การจะทำ3ระดับนะคะ6นาที8นาทีแล้วก็10นาทีนะคะ การก็จะหย่อนไข่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แช่ไว้ เห็นไหมคะ น้ำร้อนไม่ร้อนดูที่จากที่เปลือกค่ะ มีฟองอากาศขึ้นเลยค่ะ เนี่ย การจะลวกนะคะ3ระดับนะคะ มี เนี่ยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอ6นาทีนะคะ ลูกแรกคือ6นาทีที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าทำไข่ลวกแบบนี้คือน้ำต้องท่วมไข่จริงๆเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เพื่อที่ว่าไข่มันจะได้แบบระอุสุกทั่วทั้งใบนะคะอันนี้นะคะคือการก็จะแช่ไว้นะคะ อย่างนี้ไม่ต้องปิดฝาไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ คือง่ายๆเลยค่ะ สไตล์ร้านกาแฟเลยอะค่ะ ค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ ลูกแรก6นาทีค่ะ นี่เลยนะคะ พอกันครบ6นาทีปั๊บนี่เลยมาเลยกระมังน้ำเย็นนะคะนี่ค่ะ การเตรียมน้ำเย็นไว้ น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ แช่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆไป6นาทีนะคะ การจะเอามาน็อกน้ำเย็นไว้ น้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ การย้ำไว้นิดนึงค่ะ ลูกต่อไปนะคะ8นาทีค่ะ ครบ8นาทีกันก็จะเอาขึ้นนะคะน็อกน้ำเย็นน็อกน้ำอุณหภูมิห้องเช่นเดิมค่ะ นี่ค่ะ ลูกต่อไป10นาทีนะคะ ลูกสุดท้ายค่ะ ขึ้นน็อกน้ำเลยจ้า นี่นะคะ ค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าไข่ของเราจะออกมาสวยงามยังไงนะคะ ตอนนี้การก็ได้ไข่ที่การลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การก็แช่น้ำเย็นไว้จนสามารถเย็นแล้วนะคะ3ระดับค่ะ นี่การใส่ถ้วยไม่เหมือนกัน6นาที8นาที10นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอก6นาทีก่อนนะคะ โดยที่การจะตอกใส่แก้วกาแฟแบบนี้เลยค่ะ นี่ไง เหมือนที่ร้านกาแฟเป๊ะอารมณ์เดียวกันเลยพอเวลากินคือให้ใกล้เคียงมากที่สุด6นาทีนะคะ อันนี้เพื่อนๆ6นาที ระดับ6นาทีนะคะ ตอกไข่กันเนี่ย นี่มาแล้ว1 2 3โอ้โหเป็นนมเลยค่ะฮึบฮึบนั่นไงเพื่อนๆ6นาทีนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะของไข่นะคะ ไข่แดงก็จะข้นๆเหมือนนมนี่ไงโอ้ยเหมือนไข่ใส่ในโจ๊กเลยอะ นี่นะคะ ลักษณะ เดี๋ยวกันจะมาตอกลูก8นาทีต่อนะคะ ลูกนี้8นาทีนะคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ค่ะ ไข่ขาวก็จะข้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ8นาทีก็จะข้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะลูกสุดท้าย10นาทีค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ10นาที ไข่ขาวมันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะเราสามารถใช้ช้อนขอดขึ้นมาได้เลยนะคะ ค่ะนี่ค่ะไข่ลวกแน่พอไข่ลวกมาอันนี้ก็เรียกกบปีก็มานะคะพร้อมมากๆเลยค่ะการทำไว้3ระดับนะคะก็คือ6นาทีอย่างที่การบอกไว้ อันนี้6นาทีนะคะความเข้มข้นของไข่ก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะพอเขย่าแก้วแล้วยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยนะคะคือลักษณะของไข่ขาวเป็นนมแล้วก็ไข่แดงเป็นก้อนนะคะนี่นะคะ เพื่อนๆชอบระดับนี้ใครชอบระดับนี้ก็ถูกใจเลยอะค่ะกันว่า ต่อไปนะคะนี่ค่ะ8นาทีความข้นความหนืดของไข่มันก็จะข้นขึ้นมาอีกนิดนึงอะค่ะตัวไข่ขาวก็จะข้นขึ้นมานะคะเนี่ยค่ะ เพื่อนเพื่อนคนไหนชอบระดับ8นาทีก็จะลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะพอเขย่าปุ๊บเนี่ยมันจะก็มีความเด้งๆเหมือนกับ มันเหมือนกับกึ่งๆเป็นวุ้นนิ่มๆเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะประมาณนี้ ต่อไปเราจะมาดูลูกสุดท้ายนะคะนี่เลยค่ะ 10 นาที นี่นะคะ ก็จะลักษณะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ คือไข่แดงอ่ะ มันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเด้งขึ้นใช่ไหมมันรัดตัวมากขึ้นนะคะ ส่วนไข่ขาวก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ การลองทำให้ดูนะคะ 6 นาที 8 นาที 10 นาทีนะคะ เพื่อนๆ ลองเลือกทำทานกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องปิดฝาหม้อ ไม่ต้องใส่น้ำเย็นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลวกแบบร้านกาแฟเลยค่ะ แล้วก็ ร้านกาแฟใช่ไหมขายดีทำเยอะอย่างเงี้ยสามารถใส่ฟุ่มเดียวไปเลยพร้อมกันทีเดียวได้หลายๆใบเลยอะค่ะ ไม่เสียเวลาด้วยค่ะ เวลารับประทานนี่นะคะ ของการก็มีมาพร้อมแล้วค่ะ คือทำเสร็จก็ทานได้เลยค่ะ มื้อเช้า เนี่ยค่ะ เวลารับประทานก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะเพื่อนๆโรยพริกไทยลงไปค่ะ <laughs> นี่นะคะโรยพริกไทยเหยาะแม็กกี้ค่ะเพื่อนๆโอ้โห แถวนี้ก็ เป็นไงคะ นี่เลยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ อยากจะทานกี่ฟองนี่กันทำให้ดู นี่โอ้ย น่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทานคู่กับโกปีนะคะ โกปีกาแฟใส่นมใช่ไหมคะเหมือนร้านกาแฟเลยค่ะร้านกาแฟมาเองเลยนะคะ วันนี้โหสุดยอดมากเลยค่ะ ค่ะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปหน้าการมีอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านนะคะ ไว้สำหรับทุกคน ที่ไว้สำหรับทุกคนที่บ้าน อีกนะคะ รอติดตามชมกันค่ะ วันนี้ไปทานอาหารเช้าก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ